กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี แผนที่ 12 การทำ CD Maker โปรแกรม Flip Album เป็นโปรแกรมที่สามารถสร้างเป็น CD Maker ได้ ซึ่งการทำ CD Maker เพื่อแปลงเป็นไฟล์ .exe เพื่อนำไปเปิดบนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรม Flip Album หรือแปลงเป็น CD เพื่อเปิดดูทางทีวี ให้ผู้ใช้เปิดโปรแกรม Flip Album ขึ้นมา แล้วเปิดงานที่ผู้ใช้ต้องการทำแล้วปฏิบัติดังนี้ 1. ให้ไปเลือกที่เมนู CD Maker จากนั้นคลิกเลือก Create Album CD จะปรากฏหน้าต่าง Create Album CD ขึ้นมา จากนั้นเลือก Create a New Album CD แล้วเลือกที่ Multiple Album on CD หลังจากนั้นคลิกโอเค 2. จะปรากฏหน้าต่าง Create a New Album CD ขึ้นมา ให้ผู้ใช้ตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่ต้องการ จากนั้นให้เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บข้อมูลไว้ แล้วคลิก Create เมื่อคลิก Create เสร็จ จะปรากฏหน้าต่าง Bookshelf Option ขึ้นมา ให้ผู้ใช้คลิกที่ Bookshelf Option Stylist จากนั้นจะขึ้นหน้าต่าง Select Bookshelf ขึ้นมา เพื่อให้ผู้ใช้เลือกรูปแบบของชั้น จากนั้นคลิกโอเค แล้วมาคลิกปุ่มโอเคที่หน้าต่าง Bookshelf Option อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Flip Album ขึ้นมาให้ผู้ใช้นำเมาส์ไปลากไฟล์ e-book ลากไฟล์ e-book ที่ต้องการลงมาใส่ไว้ด้านล่าง จากนั้นให้คลิกดูตัวอย่าง จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมา ให้ผู้ใช้นำเมาส์ไปคลิกที่ e-book เพื่อจัดวางได้ตามที่ต้องการ 5 เมื่อเสร็จแล้วให้ปิดหน้าต่างต่างๆของโปรแกรมทั้งหมด โปรแกรมจะบันทึกให้โดยอัตโนมัติ หรือจะกดปุ่มเซฟก็ได้ 6 ในกรณีที่จะเปิดดูให้ไปเปิดดูที่โฟลเดอร์ที่เลือกไว้ จะปรากฏงานที่เราได้ทำการเซฟไว้ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะนำ อีบุ๊กไปเปิดในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีโปรแกรมได้ แต่ในการเปิดอีบุ๊กจะไม่สามารถที่จะมาแก้ไขได้ จะต้องไปแก้ไขไฟล์ต้นฉบับเท่านั้น